Blaze of Honor Review ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ที่หลายคนรอคอยอย่าง Mazda 3 ปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังคงเอกลักษณ์การออกแบบอันโดดเด่นของแบรนด์ พร้อมการอัปเกรดเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ภายนอก สมรรถนะเครื่องยนต์ฟีเจอร์ความปลอดภัยไปจนถึงเทคโนโลยีภายในห้องโดยสารที่ยกระดับความหรูหราและความสะดวกสบายมากขึ้น ซึ่งทางทีมงานได้รวบรวมรายละเอียดทั้งหมดมาให้ทุกคนได้ติดตามกันในรีวิวนี้ Mazda 3 ปี 2026 ยังคงเน้นแนวคิดการออกแบบสไตล์โคโดเช่นเดิม แต่มีการปรับเส้นสายให้มีความโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของไฟหน้าและไฟท้ายที่มีดีไซน์เรียว คมชัดและดูทันสมัยกว่าเดิมบอดี้ภายนอกถูกปรับให้รับลมได้ดีขึ้น ส่งผลให้การขับขี่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และช่วยลดเสียงลมในความเร็วสูง กระจังหน้าแบบใหม่มีขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมลวดลายแบบ 3 มิติให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น ส่วนล้ออัลลอยก็ถูกออกแบบใหม่ให้มีความสปอร์ตอย่างลงตัวกับเส้นสายของตัวรถโดยรวม สำหรับสมรรถนะการขับขี่ Mazda 3 2026 มาพร้อมการปรับจูนช่วงล่างแบบใหม่ที่ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความแม่นยำในการควบคุมตามสไตล์ของ Mazda และยังมาพร้อมเทคโนโลยีเครื่องยนต์ Skyactiv รุ่นปรับปรุงที่ให้กำลังดีขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม การตอบสนองคันเร่งทำได้ดีเมื่อต้องการเร่งแซงก็ทำได้มั่นใจ ความเงียบภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงจากการใช้วัสดุดูดซับเสียงคุณภาพสูงทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ภายในห้องโดยสารถือว่ามีความหรูหราและทันสมัยมากขึ้น โดยมาพร้อมคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ เน้นความเรียบง่ายแต่ลงตัวภายในใช้วัสดุระดับพรีเมียมทั้งหนังแท้และวัสดุซอฟต์ทัชในห่อลายจุด ให้ความรู้สึกสบายทันทีที่นั่งลงบนเบาะ เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับหลังได้ดีขึ้น รวมถึงการปรับไฟฟ้าที่ละเอียดมากขึ้น ระบบเครื่องเสียงก็ได้รับการอัปเกรดเช่นเดียวกัน เพื่อให้ประสบการณ์ในการฟังเพลงและดูคอนเทนต์ต่างๆเต็มอารมณ์มากขึ้น ในเรื่องเทคโนโลยี Mazda 3 ปี 2026 ได้เพิ่มระบบผู้ช่วยขับขี่ที่ทันสมัยหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตารวมถึงระบบกล้องรอบคันที่ให้ภาพคมชัดยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับการถอยจอดในพื้นที่แคบ และเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ หน้าจอ Infotainment ได้รับการปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นและรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างดีทั้ง iOS และ Android รวมถึงระบบควบคุมด้วยเสียงที่ตอบสนองได้แม่นยำกว่าเดิม นอกจากนี้ Mazda 3 2026 ยังให้ความสำคัญกับผู้โดยสารด้านหลัง โดยปรับพื้นที่หลายส่วนให้กว้างขึ้น ทั้งพื้นที่วางขาวางแขนและพื้นที่ศีรษะการติดตั้งช่องแอร์ด้านหลังและพอร์ตชาร์จ USB เพิ่มเติมทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น ส่วนท้ายรถหรือพื้นที่เก็บสัมภาระก็ถูกขยายให้ใส่ของได้มากขึ้น รองรับการเดินทางแบบครอบครัวหรือการขนของในชีวิตประจำวันได้สบาย ในด้านประสบการณ์การขับขี่ Mazda 3 ยังคงให้ฟีลลิ่งที่หลายคนชื่นชอบ คือการควบคุมที่แม่นยำและเป็นธรรมชาติ ระบบพวงมาลัยปรับน้ำหนักตามความเร็วได้ดี และยังมีความเสถียรในขณะเข้าโค้ง ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจแม้ในความเร็วสูงการเก็บเสียงที่ดีขึ้นทำให้ห้องโดยสารเงียบ เหมาะสำหรับการใช้งานร่วมกับระบบเสียงที่ถูกพัฒนาขึ้น ทำให้การเดินทางนานๆกลายเป็นเรื่องที่ผ่อนคลายมากขึ้น สิ่งที่ทำให้ Mazda 3 ปี 2026 โดดเด่นคือการรวมเอาความ